ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ต่างคนต่างอยู่ โอ้โฮ
ใช่ใช่
คือ
ไอตอนแรกมันชื่อยาวกว่านี้แต่ว่าตัดมาบางส่วน
อ้อๆครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับโอเคนะครับต่างคนต่างอยู่เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เพื่อนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
เพื่อนเล่าให้ฟังว่ายังไงครับเจออะไรครับ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่ปี้และแอดปิดแล้วก็ผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะครับ
ครับผม
ขอเริ่มเลยนะพี่นะ
ครับ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ประมาณเดือนธันวาคมพี่
ครับ
คือเพื่อนผมคนนี้เขาชื่อแมน
ครับ
คือว่าไอตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะจะได้นัดเพื่อนไปเขาดาวที่ในตัวเมือง
อืม
เสร็จแล้วก็เขามีแชทกลุ่มมาพี่
ครับ
เสร็จเขาส่งข้อความไปว่า พวกมึง เดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวเราไป เข้าดาวที่ในเมืองกันดีกว่าเว้ย
เออ
ปิดนั้นแล้วก็มีเพื่อนอีกสี่คนก็ตอบกลับมาว่า เออได้ได้ได้ เดี๋ยวกูพาแฟนกูไปด้วย
ๆครับ
เพื่อนคนนี้ชื่อตูน แล้วก็มีอีกคนชื่อหลีก็บอกว่ากูเอาด้วยเว้ย
อืม
อีกคนก็ชื่อจอนนี่
ครับ
จอนนี่บอกว่ากูไปด้วยเดี๋ยวกูจะพาแฟนกูไปอวดเว้ย
อืม
อีกคนก็ชื่อลิศครับ ขอตัวครับเสียง
ครับ
ต่อพี่ต่อ
ครับๆ
ครับทีนั้นเสร็จแล้วก็พอได้คุยในกลุ่มเสร็จแล้วก็ก็นัดว่า ก่อนจะสิ้นปีอ่ะเดี๋ยวไปรวมตัวกันที่บ้านแมน ทุกคนก็โอเค
อืม
ก็จนถึงวันนัดหมายก็ทุกคนก็มารวมตัวกันที่บ้านของคนชื่อแมน
อ๋อ
ก่อนจะออกอ่ะทุกคนอ่ะ ไอ้ตูนอ่ะมันบอกว่าเดี๋ยวต้องหาอะไรกระแทกปากก่อนที่จะไปแต่เดี๋ยวมันไม่มันเว้ย
อืม
เสร็จเขาก็ออกไปซื้อก็มานั่งกินดื่มกัน
ครับ
จนถึงประมาณ2 ทุ่มพี่
อา
พอกินเสร็จสับแล้วก็ออกรถ
โอ้
ไป
จิ้งหรีด
คือว่าพี่ไปรถอ่ะไปรถจักรยานยนต์ ไอตูนก็ไปกับแฟน
ครับ
จอนนี่ก็ไปกับแฟน
โอ้ อืม
มีแต่แมนกับหลีที่ว่าโสดอยู่
ครับ
ตอนนั้น ก็ต้องควงกันสองคนไป ก็ได้ขี่รถออกไป คือว่าบ้านของเพื่อนผมอ่ะมันเป็น หมู่บ้านที่ว่ามันเป็นป่าแต่ว่ามันไม่ได้รกนะพี่
ครับ
คือว่า มันบ้านคน คือว่ามันไม่เหมือนกับ อะไรอ่ะเขาจะเรียก
อืม ยังไง
คือว่ามันเป็นซอยคอนกรีตอะพี่
อ๋อๆๆ
ใช่ใช่แล้วก็ขับรถออกมาก็ได้ประมาณ20 นาที
ครับ
แล้วก็เริ่มก็จะเป็นป่าเสร็จนั้นด้วยอาการมองด้วยพี่
อืม
เสร็จไอ้ตูนก็บอกว่าเอ้ย กูหลงได้ไงวะ
อืม
ทุกคนก็รุมด่าตูนเฉยเลย
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องเลี้ยวหัวรถกลับ ตอนนี้ก็จะไปในเมืองเลยเสร็จเดี๋ยวแมนว่าเออเดี๋ยวกูนำเอง
ครับ
แมนก็นำไปจนถึงก่อนจะถึงงานอ่ะมันจะมีศาลาอยู่ลูกนึง แล้วก็ทุกคนก็ได้ไปนั่งอยู่ที่ศาลา
อืม อ๋อครับ
พอได้นั่งที่ศาลาเสร็จแล้วก็ตูนเอาอีกแล้วพี่บอกว่าเดี๋ยว หาอะไรกระแทกปากกันอีกดีกว่าเว้ย
อื มๆๆ
แต่เดี๋ยวเราเข้างานแต่เดี๋ยวมันจะไม่มัน1 ปีมีครั้งเดียว
ครับ
ใช่ แทนตูนบอกว่าเออจอนนี่เอลิส เดี๋ยวมึงอะ ไปซื้อของ พอดีว่ากูอะมีธุระกับไอแมน
อืม
กูจะคุยกับไอแมน
ครับ
เสร็จ เขาคนได้ออกไปซื้อของ เสร็จไอตูนก็บอกว่าเออไอแมนกูอะได้นัดสาวคนหนึ่งมาให้มึงด้วยเว้ย
อืม
มึงจำได้ไหมไอ้น้องคนที่มึงแอบชอบอ่ะ
ครับ
ที่ชื่อเฟิร์นอ่ะ
อืม
แมนก็ยิ้มแฉ่งเลยพี่
ครับ
มันว่าเออใช่ใช่กูอ่ะกูแอบชอบมานานแล้ว
อืม
เสร็จแล้วแมนก็ กระดกเลยพี่
โอ้โฮ
กระดกกระดก
เออ
จนเริ่ม <laughs> จะเริ่มเมาเลยพี่
ครับ
กินได้สักพัก ทุกคนก็นั่งพูดว่าเออแต่เดี๋ยวว่าจะไปจีบสาวคนนู้นคนนี้ ทั้งที่ว่าเออไอ้พวกนี้ก็พาแฟนไปด้วย
ครับ
ก็ต่างคนต่างเมา เห็นแล้วก็แมนก็อยู่ดีๆก็เผลอหลับไปที่
อืม
ศาลาเลย ต้องบอกก่อนว่าไอ้ศาลามันจะมีป่าด้วยพี่ไอ้ข้างหลังอ่ะมันเป็นป่า
อา
ใช่ เสร็จแล้วก็แมนก็เผลอหลับ
ครับ
เสร็จ พอตื่นมาไอ้แมนมันตกใจพี่
อะไร
นึกว่าเฮ้ย
เออ
ใครอ่ะ
ครับ
เสร็จนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า ไม่ใช่ผีพี่นี่เฟิร์นเอง
<chuckles> อืม
เอา แล้วเฟิร์นมาตอนไหนอ่ะ
ครับ
เอาแล้วก็หนูปลุกพี่ตั้งนานแล้ว
อา
เสร็จแล้วแมนก็บอกว่าเอาแล้วพวกไอ้ตูนไปไหนแล้วมันทิ้งพี่อ่ะ
อืม
อ๋อ พี่ตูนบอกว่าเดี๋ยวรอให้พี่ตื่นแล้วเดี๋ยวว่าจะไปเข้าในงานพร้อมกัน แต่ก่อนจะไปอ่ะเดี๋ยวหนูอ่ะ มีอะไรที่จะสารภาพกับพี่
เออ
เสร็จอากาศตอนนั้นก็ฝนก็ทำท่าจะตกด้วยพี่
ครับ
เสร็จเขาก็บอกว่าพี่ หนูอ่ะแอบชอบพี่มานานแล้ว
อืมอืม
ต่างคนก็ต่างบอกรักกันก็บอกความในใจกันหมดเสร็จสรรพเลยพี่
ครับ
แล้วก็ได้มีอะไร กันตรงนั้นที่ศาลาณตรงนั้นเลยพี่
โอ้โฮ <chuckles> เออยังกับหนังไทยเลยนะ
ใช่
ครับ
เสร็จเทียนแล้วก็ อยู่ดีๆ สะดุ้ง
อืม
ฝนตก เพราะว่าฝนตกหนักมากเลย
ครับ
เสร็จเทียนเฟิร์นบอกว่าพี่เดี๋ยวกลับไปบ้านเช่าหนูดีกว่าพอดีว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่
อา ครับ
พ่อกับแม่ไปช่วยงานศพที่วัด
อืมอืม
ใช่พี่ไปช่วยงานศพที่วัด แมนก็เอะใจว่าเอ้า แล้วงานศพใคร
ครับ
แต่เฟิร์นอ่ะเงียบเฟิร์นเขาไม่พูดเฟิร์นบอกว่า
อาๆ
ไปที่บ้านหนูดีกว่าพี่
ครับ
เสร็จรอแล้วก็รอให้ฝนอ่ะหยุดตก
อืม
พอฝนหยุดตกแล้วเฟิร์นก็ได้พาแมนไป ตอนถึงบ้านเฟิร์นเสร็จแล้วก็อากาศอ่ะ มันเย็นเข้ากระดูกดำเลย
ครับ
ที่แมนบอก เปิดประตูเข้าไป มันเย็นจะเยือก คือว่าเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลยมันบอก
ครับ
เสร็จพอมันเข้าไป เฟิร์นเปิดประตูเข้าไปเฟิร์นก็ ล้มตัวลงนอนว่าพี่มานอนก็หนูได้ไหม
อืม
แมนก็ เอ๊ะอะไรแปลกๆจังวะ
ครับ
เขาคิดอยู่ในใจนะพี่ เสร็จยังแมนก็ โอเค พอเข้าไปนอนใกล้ๆก็ มันรู้สึกว่า เหมือน ผู้หญิงคนที่เขาแอบชอบอ่ะ
อืม
มันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
น้องเฟิร์นอะนะ
เขา ใช่พี่
เออ
หรือว่าตัวมันเย็น
เฮ้ย
แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
ฝนตกเอออากาศมันเย็นหรือเปล่า
พอดีว่า
อืมๆ
ฝนตก
ใช่
ช่วงนั้นใช่มันก็ไม่ได้คิด เสร็จแล้วก็ต่างคน ต่างคุยกันแล้วก็เฟิร์นก็ได้พูดคำนี้มาพี่ พี่
อืม
แมนสัญญากับหนูได้ไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นั่นไง
พี่
โอ้โฮคำนี้
ต้องสัญญากับหนูได้ไหมว่าพี่จะรักหนูคนเดียว
ครับ
เสร็จไอ้แมนด้วยความเมาพี่ ก็ตอบรับเลย
อืม
สัญญาสิ เดี๋ยวถ้าหากว่าหนูตายอ่ะ
เออ
พี่สัญญากับหนูนะ ว่า ถ้าไม่ถึง100 วันพี่ห้ามมีคนใหม่
เฮ้ย พูดแปลก
มันแปลกมากพี่เสร็จแล้วแมนสะดุ้งว่าเฮ้ยพูดอะไรแบบนั้นอ่ะมันเป็นลางไม่ดี
อืม
อย่าพูดอย่าพูดเปลี่ยนเรื่องเถอะเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องเสร็จ
ครับครับ
เฟิร์นก็ไม่ยอมพี่ เฟิร์นก็บอกว่าพี่สัญญามาก่อนได้ไหม ถ้าแบบนั้นหนูไม่สบายใจ แมนก็ด้วยความรักเฟิร์นอ่ะ
ครับ
รักคือว่า
รักมากแอบชอบมานานด้วยเออ
ใช่พี่แอบชอบมานานด้วยเสร็จ ก็เอารับปากพี่ พอรับปากเสร็จแล้วก็เฟิร์นบอกว่า โอเคโอเคหนูสบายใจแล้วนอนเถอะพี่นอนนอนนอน
อืม ครับ
พอนอนเสร็จ เช้ามาก็สะดุ้งตื่น
อืม
มีสายโทรเข้ามาหาแมน
ครับ
คนที่โทรมาก็คือตูน ตูนก็โวยวายใหญ่เลยเฮ้ยไอ้แมนมึงอยู่ไหนวะ
อืม
กูตามหามึงทั้งคืนเลย
ครับ
เสร็จแมนก็งงอ่ะมึงตามหากูทำไมอ่ะกูอ่ะโทรหามึงไม่ติด
อืม
ต่างคนต่างเถียงกันมั่วไปหมด
ครับ
เสร็จทีนั้น ตูนก็ถามว่า มึงอ่ะอยู่ไหน
หือ
ตูนอ่ะถามแมนว่า มึงอ่ะอยู่ไหนแมน
อ๋อแมนเอ็งอะอยู่ไหน
ใช่
เออ
เสร็จแล้วแมนก็บอกว่าเอ้ยกูอยู่บ้านเฟิร์นไง
อืม
เพราะว่าเฟิร์นอ่ะพากูมานอนที่บ้าน
เออ
ไอ้ตูนได้ยินก็สะดุ้งตกใจเลย
ๆอุ๊ย
เฮ้ย
เออๆอุ๊ย
มึงพูดจริงดิ
ครับ
เอ้าแล้วกูจะโกหกทำไมอ่ะ
อืม
ก็จริงดิ เสร็จเทียน เขาก็บอกว่าแล้วตอนนี้เฟิร์นอยู่ไหน
เออ
เสร็จเขาก็หันซ้ายหันขวา เฟิร์นไม่อยู่สงสัยจะไปช่วยงานพ่อกับแม่ที่วัดมั้ง
อืมๆๆ
เสร็จเนี่ย ไอ้ตูนบอกว่ามึงรีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วกลับมาที่บ้านมึงด่วนเลย
ครับไม่ต้องอาบน้ำมาเลย <chuckles>
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเขาอาบน้ำหรือเปล่า
เออ โอ้มาเลย
เสร็จแล้วเขาก็ไปเลย พอไป มีครบทุกคนเลย มีตูนหลี เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยว
เออๆโอ้ กำลังลุ้น เออ
โอเคพี่
ครับ
พอกลับไปถึงบ้านมีครบทุกคนเลยมีตูนมีหลีมีจอนนี่มีลิศ
อืมๆ
แล้วก็มีพ่อกับแม่ของไอ้แมนด้วย
โอ้โฮ
คือว่าเหมือนจัดงานชุมนุมอะไรสักอย่างนี่แหละ
มาตอน เออมาต้อนรับเลยอะ
เสร็จ เขาพอเดินเข้าไป เสร็จทั้งหมดก็รุมถามใหญ่เลยว่าเอาลืมไปกับเฟิร์นได้ไง
อืม
เสร็จนั้น ไอ้หลีมันทำท่าจะพูดบอกว่าเฟิร์นเพราะว่าเฟิร์นมันเสร็จนั้นไอ้ตูนก็รีบขัดก่อน
เออๆ
แล้วก็ ตูนก็เริ่มเล่าว่า ไอ้ตอนนั้นน่ะกูอ่ะนัดน้องเฟิร์นน่ะให้มึงจริง
ครับ
แต่ตอนนั้นน่ะมันเกิดอุบัติเหตุก่อน
อืม
คือว่าเฟิร์นน่ะ ถูกรถสิบล้อชน
โอ๊ย
ตายคาที่เลย
โอ้โฮ แมนเอ๊ย
ที่กูรู้อ่ะเพราะว่ากู้ชีพเขาโทรมาเพราะว่ากูอ่ะ
อืม
คนโทรหาน้องเขาเป็นคนสุดท้าย
ครับ
เสร็จไอ้แมนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ที่กูคุยอ่ะมันคนชัดๆ
ถูก ใช่ นอนอยู่ด้วยกันน่ะ
พูด ใช่นอนอยู่ด้วยกันเสร็จได้เสียกันด้วย
<chuckles>
พ่อบอกว่าได้เสียกันด้วยนี่
อืม โอ้โฮ
ทุกคนก็
อึ้ง
ตกใจ ตกใจอย่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
ครับ
เออใช่เป็นไปแล้วอ๋อก็แฟนกูอ่ะ กูตกลงเป็นแฟนกันแล้วกูได้สัญญาเขาก็ได้เล่าไปหมดเลย
อื้อฮือ
เสร็จนั้นน่ะ คืนนั้นน่ะ กูต้องรีบออกไป ที่จุดเกิดเหตุ
อืม
เสร็จกูน่ะให้ไอ้ดี เฝ้ามึงไว้ แต่อยู่ดีๆไอ้หลีมันรีบขี่รถมาหากู มันบอกว่า เฮ้ยตูน ไอ้เฟิร์นมันมาว่ะ
อื้อฮือ
เสร็จนั้นเขาก็ไม่กล้ากลับไป ก็ทำใจได้แล้วก็โทรหาเพื่อนๆที่ว่าไปงานด้วยกันทั้งหมดอ่ะ
ครับ
ไปดูที่ศาลา พอไปดูไม่เห็นใครสักคนเลย
อืม
รถของไอ้แมนก็หายเขาก็ได้โทรหาแมนโทรยังไงก็โทรไม่ติด
ครับ
เสร็จนั้น กลับตาลปัตรหมดเลยพี่
อืม
เสร็จนั้นไอ้แมนบอกว่าเฮ้ยพวกมึงมั่วเละมั่วเละ กูอ่ะ กูรักของกูเว้ย
ครับ
เสร็จนั้นไอ้ตูนบอกว่าถ้ามึงไม่เชื่อนะ ไป กับพวกกู พ่อกับแม่ด้วย ไปกันทั้งหมดบ้านเลย
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่เลยทีนี้พี่
เออ
พอไปถึงเสร็จ แล้วก็ ไปที่วัด ก็เห็นเลย มีงานอยู่จริงๆด้วยพี่
อืมๆ
แมนก็ ค่อยๆย่องเข้าไปคือว่า สองจิตสองใจ กลัวกับไม่กลัว คือว่ามันสองจิตสองใจอยู่พี่
ครับ อืม
พอเดินเข้าไปเสร็จ
โอ้
แทบจะหงายหลังเลย
ครับ
ไอ้รูปที่ตั้งหน้าศพอะรูปของเฟิร์นจริงๆพี่
อื้อฮือ ชัด
เสร็จ พ่อไอ้สิ่งที่เฟิร์นบอกว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่ไปช่วยงานศพ
เออ
ก็คือช่วยงานศพของตัวเองนั่นแหละ
โอ้ช่วยงานศพลูกสาวตัวเอง
ใช่ครับ
ครับ
งั้นแมนก็ รืดเลยพี่ ร้อง
อืม
ต่อหน้า โลงศพเลย
ครับต่อหน้าศพ
เสร็จยันใช่ครับพี่ เสร็จยันก็พ่อกับแม่ของเฟิร์นอ่ะก็มาช่วยปลอบ
อืม
พ่อกับแม่ของเฟิร์นอ่ะเขายังไม่ได้รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย เสร็จแล้วก็ไอ้จูนก็เป็นคนเล่าให้ พ่อกับแม่ก็ฟัง
ครับ
แต่ในเรื่องนั้นก็จบไป แล้วก็มันมีเรื่องคำสัญญาพี่
อืมใช่
ไอ้วัยรุ่นนะพี่นะคือว่ามันต้องมีบ้างที่ว่าต้องเซลต้องคบคนนู้นคนนี้
อา
ไอ้เมนอ่ะเป็นคนหล่อด้วย
ครับ
เสร็จมีอยู่วันหนึ่ง เมนอ่ะได้ คุยเฟซนี่แหละ
อืม
ทักหาเฟซ
ครับ
แล้วก็ได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ คุยส่งแชทไปแล้วก็วันหนึ่งก็ได้วิดีโอคอล
ครับ
เสร็จ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ไหนเธอบอกว่าไม่มีแฟนไงแล้วผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังอะใคร
เฮ้ย โอ้ยอุ๊ยเออ
เสร็จแมนบอกว่าเฮ้ย ผมอยู่คนเดียว
ครับ
ผมไม่มีใครจริงๆไม่มีเอาแล้วไม่มีได้ไงอ่ะเห็นยืนอยู่
อืม อื้อฮือ
แมนก็รีบกดวางไงพี่
ครับ
แมนบอกว่าตอนนั้นมันหลอนมากเลย มันอยู่ไม่ได้เลยแบบนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
เออเออ
ต้องตามเพื่อนมาเนี่ย
ครับ
ตัวหาทุกคนเลยที่ว่าเพื่อนทั้งหมดเลย เฮ้ยพวกมึงมันอยู่เป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูไม่ไหวว่ะ
อืม
เสร็จเพื่อนก็มา พอมาเสร็จก็ สบายใจไปหน่อยพี่
ครับ
เสร็จคืนนั้นก็แมนก็ได้ฝันว่า เฟิร์นมาหา
อา
เฟิร์นบอกว่า พี่ ไหน พี่สัญญากับหนูได้ไง
อืม
ว่าถ้าไม่ถึง100 วัน พี่จะไม่มีใคร
ครับ
แต่ว่าแมนที่แมนบอกว่าไอ้ณตอนนั้นน่ะที่ฝันน่ะเสียงอ่ะมันโหดกว่านี้พี่
อืมดุเลย
ตาถลน
โอ้ย
สมองแบะ
เออคือมาในสภาพนั้นเลย
ใช่พี่มาในสภาพตอนเสียชีวิตเด๊ะๆเลย
เออ โอ้โฮครับ
แมนก็สะดุ้งตื่น เหงื่อนี่เหมือนอาบน้ำเลยบลีนไปหมดที่บนเตียงอ่ะ
ครับ
แมนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แมนก็ต้องไป ศึกษาพระในที่นี้พี่
อืม
ก็เข้าไปวัดนั่นแหละวัดที่ว่าเผาเฟิร์นนั่นแหละ
ครับ
พอกลับคือว่ากราบนมัส เขาเรียกว่ากราบนมัสการ หลวงพ่อ
อืม
แมนก็ได้เล่าว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
เสร็จพระท่านว่า เขาก็ช่วยอะไรไม่ได้นี่คือเป็นคำสัญญาของพวกโยม
อืม
วิธีแก้ง่ายๆนิดเดียว
ครับ
คือโยมอ่ะต้องทำตามสัญญาให้ได้
อืมๆให้ผ่าน100วันไปก่อน
ใช่ครับพี่
โอ้
เสร็จนั้นก็แมนก็ได้กลับไปอยู่ในห้องคนเดียวอีกแล้วพี่
ครับ
เขาก็ฟุ้งซ่านไปเลย
อืม
ว่าทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามีเฟิร์นอ่ะ ตามติดตัวอยู่ตลอด
เออ
ขนาดกินข้าว ห่างตายังเห็นเลยว่าเฟิร์นอ่ะนั่งอยู่ด้านข้าง
โอ้ ครับ
ไม่ใช่มาในสภาพสวยนะพี่
อืม
มาในสภาพที่ว่าหัวแบะสมองไห้ล
โอ โอ้โฮกินไม่ลงแน่นอนอะ
ไม่ได้กินเลยบอกอย่างนั้นเลยพี่
<chuckles> ครับ
เขาเหมือนจะเป็นบ้าดิ
อืม
เสร็จทีนั้น ไปไหนก็ ขนาดไปหาเพื่อนอีกคน เพื่อนว่าโอ้ยมึงพาแฟนมาด้วย
อืม
เพื่อนก็แซวอ่ะพี่
ครับ
เสร็จแฟนบ้าอะไรมึงนั่นมันผีเว้ย
เออ
แม่มันโกรธไงพี่
ครับ
เสร็จนั้นแม่มันทนไม่ไหวเลยแม่ก็พูดเลยพูดลอยๆอ่ะ นี่เฟิร์น เราต่างคนต่างอยู่ได้ปะ
อืม
เธอตายไปแล้วอยู่คนละโลกแล้ว
ครับ
เสร็จเจียนแล้วก็ฝาผนังดังปั้ง
โอ้
ดังแรงมากแม่นี่กระโดดเลยพี่
<chuckles>
เสร็จแล้วแม่บอกว่า ทำแบบนี้ไม่ถูกนะโกรธเลยพี่โกรธเลยทำไม่ถูกนะเธอตายไปแล้ว
ครับ
จงไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ
อืม
แล้วก็แจกันที่ว่าอยู่บนตู้
ครับ
ก็มันหล่นมาเห็นเลย
โอ้
ดังเป้ง
อืม
เกือบถูกหัวไอ้แมนไป
ครับ
ไอ้แมนบอกว่า ไม่ไหวแล้วจริงๆโทรปรึกษาใครก็ไม่ได้ โทรไปหาพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ช่วยอะไรไม่ได้
อืม
ร่างทรงก็บอกเหมือนที่ป้าบอก มันหลอนมาก
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งคือว่า แม่น่ะมันเป็นคนหล่อไงพี่
เออ
เขาก็ได้พาผู้หญิงคนหนึ่ง ขี่รถเล่น
โอ้ ครับ
เสร็จทีนั้น
อืม
แมนอ่ะ ดูที่กระจก เฟิร์นอ่ะนั่งขี่คอผู้หญิงคนนั้นอยู่พี่
โอ้โฮ โหด
แมนก็หักหลบ รถนี่ ถลายไปกับ ถนนเลย
อืม
วันนั้นบาดเจ็บจนเข้าโรงพยาบาลเลยพี่
ครับ
ส่วนผู้หญิงอ่ะ ไม่รู้ทำได้ไหนก็เสียชีวิต
หือ ตายเลยเหรอ
เลยพี่ตายเลย
โอ๊ย
คือว่า ขับประมาณ70
เออ
ผู้หญิงตายแต่ว่าเมนอ่ะมันรอด
โอ้ครับ
แล้วก็แมนก็แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลก็เป็นเดือนอยู่พี่
อืม
เสร็จนั้น เกือบจะเราจะ100 วันเลย เสร็จนั้นแมนก็ต้องตัดสินใจว่า พูดลอยๆว่า เฟิร์น เดี๋ยวต่อจากนี้ ผมจะทำตามสัญญาที่ให้กับเฟิร์น
โอ๊ย ทำเถอะ
พี่รักเฟิร์นนะ
อืม
แต่ต่อจากนี้ขอเถอะอย่ามาหลอกพี่เลยพี่กลัว
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็100 วันก็ทำบุญ เสร็จสรรพ คืนนั้นก็ได้ฝัน
อา
มาคือว่าเฟิร์นมาแบบ สวยงามเลยพี่
อืม
มาบอกว่า พี่แมน ถ้าชาติหน้ายังไงก็ขอให้เราได้เป็นสามีภรรยาแบบไม่ต้องจากกัน
โอ้
หนูขอแค่นี้นะพี่ พี่
ครับ
อย่าลืมหนูนะอย่าลืมหนูนะพี่
อืม ครับ
เรื่องทั้งหมดก็ แค่นี้นะพี่ที่ว่าเพื่อนผมเล่ามา
อืมนี่คือเรื่องราวทั้งหมด
ใช่พี่
โอ้โฮ แมน ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ ต้องใช้คำว่ามันเหลือเชื่อนะ
มันเหลือเชื่อมากเลย
เออ มันเหลือเชื่อมากนะแต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังจริงๆ คุณแมนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ หนึ่งเลย นะครับก็
คือว่าเขาเป็นนักดนตรีด้วยพี่
อืม เข้าใจครับคือเขาก็อาจจะประมาณเจ้าชู้สักนิดหนึ่งนะครับแต่เพียงแค่ว่า ต่างคนต่างชอบอะครับแต่ไม่รู้ว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็บอกรักกันชอบกันจนมีอะไรกันแต่ การที่มีอะไรกันเนี่ย คือ มันไม่ใช่คนแล้วไง
เขา คือว่าตอนที่มีอะไรกันเขาก็บอกว่าเหมือนกับคนปกติเลยณตอนนั้น
อืม ครับ แล้วยังชวนไปบ้านอีก โอ้โฮ
ชวนไปบ้านด้วยคือว่าเปิดประตูอะไรคือว่า
อืมๆๆ
เหมือนคนเลย
ครับแต่ที่มันแปลกมันมีคำคำหนึ่งที่มันน่าจะเอะใจกับคำว่า รอให้ครบ100วันก่อนแล้วแมนค่อยมีคนอื่น
คือว่าในอาการเมา คือว่าเขา
อ๋อครับ
ไม่ได้คิดอะไรอ่ะพี่เสร็จเขาก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวเป็นลางไม่ดี
ใช่อาจ เออเพราะว่าการสัมผัสหรือว่าการพูดคุยมันก็คือคนปกติ ใช่ไหม
ใช่พี่
อืม
ใช่
แต่เรื่องราวมันผ่านมาแล้วคุณวีผ่านมาแล้ว ยังไม่ครบ100วันแต่เหตุการณ์มันก็เริ่มตั้งแต่ ที่เขาวิดีโอคอลกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผมเป็นพี่นะ
ใช่พี่
เฮ้ยต้องเชื่อแล้วนะต้องหยุดตัวเองแล้วก็ทำตามสัญญาก่อนให้ครบ100วันก่อน
ใช่พี่
เออไม่งั้นนะ เนี่ยเขาก็มาทำตามมาทวงตามสัญญาทำให้กลายเป็นมีบาปกรรมติดตัวไปอีก เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตไง
คือว่าถ้า ใช่พี่
เออ
ถ้าว่าแมนไม่หยุดพฤติกรรมนี้แมนอาจจะเสียชีวิตได้พี่
ครับอืมๆๆนะฮะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ คืออยากจะฝาก
ใช่ใช่ครับ
ไว้กับเพื่อนๆว่านะครับคำสัญญาหรือว่าคำสัตย์ การที่เราสัญญากับใครอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ใช่
พยายามตามสัญญานะครับคำที่พูดไว้นะครับ
ครับเออ
เพราะว่าไม่ว่าจะคนหรือผีเขาก็ จะมาทวงแบบนี้นะครับเออ
ครับครับ
นะฮะ
คือว่าวิญญาณอ่ะยึดคำไหนคำนั้นนะพี่
ใช่ครับคนก็เหมือนกันครับ
เออ
อืมๆ
ผมก็อยากจะบอกว่าการที่มีความรักอ่ะมันไม่ผิดหรอกพี่ แต่ว่าก่อนจะให้สัญญาอะไรกันอ่ะ ขอให้คิดให้ถี่ถ้วนกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าสัญญาแบบ ส่งๆ
ครับ
คำสัญญามันแรงนะพี่
อืมๆๆ
ผมอยากฝาก
เพราะมันเป็นจิตสุดท้ายเขาด้วยแหละ
ผู้ฟังทุกคนครับ
เนาะ
ใช่ครับ
เออๆอาโอเคครับได้ครับคุณบ่าววีขอบคุณมากแล้วก็เสียงจิ้งหรีดเรไรจิ้งจกก็มา
ครับ
โอ้โฮได้บรรยากาศมากนะครับ
ครับพี่
โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อนวางสายคุณบ่าววีดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะอย่าป่วยบ่อยนะ
ครับ ครับ
ครับ
พี่ๆก็เหมือนกันพี่
ครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณบ่าววี
ครับสวัสดีครับพี่